เส้นทางรักสุดโหดแต่ทำไมซาร่าไม่เลิกกับดาริลยัง เป็นอีกคู่ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักจริงๆมีอยู่บนโลกเมื่อซาร่าคาซิงกินียืนอยู่ข้างดาริล ยังตั้งแต่วันที่เขาเข้าเรือนจำในคดี Forex สาม ดี จนถึงวันที่ศาลชั้นต้นตัดสิน ยกฟ้อง ล่าสุดทั้งคู่ควงกันออกงานพร้อมเปิดใจถึงเส้นทางรักสองปีที่หนักยิ่งกว่าละครแต่สุดท้ายก็ผ่านมาด้วยกันทุกวันจริงๆซาร่าเล่าย้อนว่าช่วงเวลาที่ดาริลต้องอยู่ข้างในเป็นช่วงชีวิตที่ยากที่สุดเธอตามดูเอกสารข้อมูลทุกกระดาษร่วมกับทนายตั้งแต่วันแรกจึงมั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำผิด และเลือกจะอยู่เคียงข้างแบบไม่มีวันไหนไม่ไปเยี่ยมสองปีเราไปหาเขาทุกวันไม่เคยขาดเลยเข้าวันละยี่สิบนาทีเราไม่เคยปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวแม้ภายนอกจะบอบช้ำทั้งงานถูกยกเลิกคนเข้าใจผิดคอมเมนต์แรงๆกระทบจิตใจซาร่าบอกว่า ต้องสตรองสุดๆแต่ก็ยังไปยืนยิ้มให้ดาริลทุกวันเพราะถ้าเราร้องให้เขาจะยิ่งอ่อนแอด้านดาริลพูดชัดเจนว่าซาร่าคือเหตุผลที่เขายังยืนอยู่ได้ ผมรอยี่สิบนาทีของทุกวัน เพราะมันคือพลังที่สุดในชีวิตผมโชคดีมากที่มีเขาและครอบครัวของเขาไม่เคยทิ้งผมแม้แต่วินาทีเดียว